สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูแปลงหญ้าครับที่ผมให้ ชาวบ้านนะครับ จ้างชาวบ้านเขามาตัดไว้นะครับ แล้วมันผลเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ พื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่แปลงหญ้าที่ผมหว่านหญ้าลูซี่ไว้นะครับหญ้าลูซี่กับหญ้า กินีสีม่วงครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนแรกนะครับ หญ้าบริเวณแถบนี้คุณปู่ท่านบอกว่ามันเป็นหญ้าแก่วัวไม่ค่อยกินนะครับ แต่ด้วยความที่คุณปู่ท่านเป็นคนที่รักวัวมากว่าอย่างนั้นเถอะครับหญ้าที่มันแก่ๆท่านก็ไม่อยากให้วัวกินนะครับ ก็เลยปรึกษาหารือคุยกันบอกว่าเอ้ยงั้นให้คุณปู่เนี่ยคุณพ่อเนี่ยลองตัดดูแล้วก็ โกยโกยโกยเอาไปให้มันกินดูมันจะกินหรือเปล่า ปรากฏว่ามันกินดีครับท่านผู้ชม กินแบบไม่เหลือหลอเหมือนกันนะครับ แต่ก็มี เศษที่มันแข็งๆจริงๆเขากินไม่ได้เขาก็จะทิ้งไว้อย่างนั้นเราก็นำมาจุดไฟนะครับ ไล่ยุงไล่ริ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้สภาพของหญ้าลูซี่ครับที่ตัดไปนะครับเขาก็จะเริ่มทยอยงอกขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นพื้นที่ แปลงหญ้าที่หว่านไว้นะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด4ไร่ครับ จริงๆเขาก็กินหมดแล้วครับหญ้าแก่ๆแบบนี้นะครับ อย่างน้อยก็ดีกว่ากินฟางอะครับใช่ไหมครับท่านผู้ชมดีกว่ากินฟางอะครับ คุณปู่ตอนนี้ท่านก็เริ่มที่จะทยอยตัดแบบนี้นะครับ ใช้เครื่องตัด นะครับ ตัดให้วัวกิน ดีกว่ากินฟางใช่ไหมครับ <laughs> นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมานะครับ งอกขึ้นมาก็จะสวยนะครับ แต่ ด้วยความที่คุณปู่คือคุณปู่ไงครับ ท่าน ชอบที่จะ ตัดหญ้าหรือเกี่ยวหญ้าด้วยมือนะครับ เพราะท่านบอกว่า มันจะทำให้หญ้ามันยังไงอะได้หญ้าที่ มีคุณภาพ <laughs> นะครับ ไม่ปนกับหญ้าแก่นะท่านก็จะเลือกหญ้าดีๆให้กับวัวนะครับ นี่เป็นหญ้าลูซี่เอ๊ะหญ้าถูกแล้วครับหญ้าลูซี่หญ้าลูซี่ก็จะมีเมล็ดเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่เมล็ดของหญ้าลูซี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาแก่ๆมาเขาก็จะร่วงหล่นนะครับ ร่วงหล่นอยู่ในแปลงนี่แหละครับ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับร่วงหล่นอยู่ในแปลงนะครับ พอหน้าแล้งเขาก็จะหล่นลงไป โดนฝนเขาก็จะงอกขึ้นมานะครับ หว่านหญ้าลูซี่จริงๆแล้วตามหลักวิชาการเนี่ยเขาบอกว่า4ไร่สามารถเลี้ยงวัวได้ เอ้ยโทษ1ไร่สามารถเลี้ยงวัวได้8ตัวนะครับ อย่างของผมเนี่ย4ไร่มันก็ต้องได้สัก16ตัวใช่ไหมครับท่านผู้ชม นะครับ อยู่ที่การจัดการด้วย เดี๋ยวนี้คุณปู่ท่านก็ เริ่มปรับนะครับมา ใช้ เครื่องตัดนะเครื่องสะพายตัดนะครับ ก็กินดีครับ ตอนแรกท่านก็กังวลว่าวัวจะไม่กินนะครับ แต่พอทดลองแล้ว ก็ปรากฏว่ากินดีครับท่านผู้ชมนะส่วนบริเวณนี้คือหญ้าที่ท่านบอกว่าจะบรรจง จะบรรจงตัดด้วยเคียวจะบรรจงเกี่ยวด้วยเคียวนะครับมันเป็นหญ้าที่ท่านบอกว่าสวยอ่ะมัน ท่านต้องการ ให้วัวกินหญ้าที่มีคุณภาพดีๆนะครับจริงๆก็ สามารถให้กินได้หมดนะครับบริเวณนี้ท่านใช้เคียวเกี่ยวนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านมาดูนะครับอีกโซนหนึ่งเป็นหญ้า กินนีสีม่วงครับท่านผู้ชมคุณปู่ท่านชอบท่านบอกว่าชอบหญ้ากินนีสีม่วงนะครับเดี๋ยว อยู่โซนนี้ครับ กินนีสีม่วง ท่านบอกว่าโอ้โหเกี่ยวแล้วมันได้เยอะว่าอย่างนั้นเนี่ยครับ พอเกี่ยวปุ๊บมันก็จะขึ้นมานะครับนี่คือแปลง หญ้ากินนีสีม่วงนะครับ มันบอกว่าเกี่ยวใช้เคียวเกี่ยวนี่มันได้เยอะมากนะครับ ครับ โอ้กินนีสีม่วง ท่านก็จะบรรจงเกี่ยวของท่านนะครับใช้เคียวนี่แหละครับเกี่ยวไป กินนีสีม่วงก็เป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงนะครับ สูงกว่าหญ้าลูซี่ ประมาณ 12-14% นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยแต่ก็ไม่ต่ำกว่า 12% นะครับ แต่ก็ มีโปรตีนสูงกว่า หญ้าลูซี่นะครับอันนี้คือ หญ้ากินนีสีม่วงครับท่านผู้ชม โซนนี้นะครับคุณปู่ท่านบอกว่าท่านชอบ หญ้ากินนีสีม่วง เพราะว่ามันขึ้นดกขึ้นเร็วว่าอย่างนั้นนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับหญ้า ลูซี่ครับ โซนนี้ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับที่ป่าโล่งๆกว้างๆเมื่อคลิป ก่อนๆหน้าโน้นนะครับที่มันเป็นป่ารกๆครับ ผมจ้างชาวบ้านเขามาตัดครับตอนนี้ มันขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ มันอยู่ที่การจัดการด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นหญ้าหวานหญ้าลูซี่ครับ ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหเยอะเลย ตัดไม่ทันนะครับเพราะว่า มันเยอะมาก เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับอยู่ที่การจัดการนะครับใน ก่อนหน้านั้นอ่ะโซนเนี้ยไม่ได้เข้ามาตัดเลยไม่ได้เข้ามาเกี่ยวนะครับเพราะว่า ปล่อยให้มันรกนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ ตัดนะครับพอผม จ้างเข้ามาตัดโหหญ้าเขียวเลยครับ ตอนนี้น่าจะอีกประมาณสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์ก็สามารถที่จะนำไปให้วัว กินได้แล้วครับ คุณปู่บอกว่าโอ้ย มาเดินดูแล้วชื่นใจละนะครับหญ้าหนามก็ไม่ขึ้นนะครับหญ้าธรรมชาติก็ จะขึ้นช้า กว่าหญ้าที่เราหว่านนะครับ จริงๆการปลูกหญ้าหว่านหญ้าเนี่ย เราตัดทิ้งมันก็งอกขึ้นมาใหม่นะครับแล้วหญ้าธรรมชาติที่มันขึ้นมามันก็โตไม่ทันนะครับ หญ้าที่เราหว่านมันจะ โตเร็วกว่า ครับอันนี้เป็นพื้นที่ที่ผม ปลูกหญ้าหว่านหญ้าไว้นะครับ เนื้อที่4 ไร่ครับท่านผู้ชม สำหรับผมผมมองว่ายังไงก็เพียงพอนะครับอยู่ที่ การจัดการ ตอนนี้คุณปู่ท่านก็บอกว่าน่าจะพอแล้วล่ะนะครับ น่าจะเพียงพอ ก็มันเยอะมากนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับเยอะมาก วัวในคอกเหลือตอนนี้เหลือแค่ 8-9 ตัวเองนะครับ อยู่ที่กำลังของคนแล้วล่ะว่า จะไหวหรือเปล่านะครับ เพราะนั้นการปลูกหญ้าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำคัญมาก มีแปลงปลูกหญ้ามันก็จะสามารถช่วย ลดต้นทุนการผลิตให้กับเราได้นะครับและที่สำคัญคือหญ้าเป็นอาหารกันตายของวัวนะครับ หญ้าเป็นอาหารกันตายของวัวถ้าวัวไม่ได้กินหญ้าหรือฟางเนี่ยกินแต่อาหารข้นนะครับ มันจะทำให้วัวท้องอืดนะครับ ท้องอืดก็นำไปสู่หายนะในที่สุด <laughs> นะครับสำหรับ คนเลี้ยงวัวเนี่ยถ้าวัวท้องอืดนะครับ เอาไม่ทันก็ มีอันต้องล้มกันนะครับผม พาท่านผู้ชมมาดู แปลงหญ้าของผมนะครับหญ้าลูซี่ กับหญ้า กินนีสีม่วงครับ ซึ่งมันก็ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลจาก คอกวัวของผมนะครับจากนี่ไปคอกวัวก็น่าจะประมาณสัก300 เมตรเองครับท่านผู้ชม นะครับ แต่ถ้าวัดจาก บริเวณ ริมรั้วนะครับ ไปถึงสวนเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก50 เมตร ก็แค่ข้ามถนนไปนะครับ มันอยู่คนละฝั่งถนนนะครับท่านผู้ชม ครับเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวคุณปู่ท่านก็เกี่ยวไอ้ตัดครับใช้ เครื่องตัดกินหมดนะครับ อย่างน้อย มันไม่สวยไม่ งามเหมือนฝั่งที่เขาใช้เคียวเกี่ยวนะครับแต่มันก็ ทดแทน การ ให้ฟางได้นะครับ กินหญ้ามันก็ดีกว่ากินฟางอยู่แล้วนะครับโปรตีนก็สูงกว่าตั้งเยอะนะครับ ฟางมีโปรตีนแค่ 3-5% นะครับ อันนี้คือพื้นที่นะครับ โซน แค่ข้ามถนนนะครับท่านผู้ชม ข้ามถนนไปก็ถึงคอกวัวแล้ว ครับ คอกวัวก็อยู่ด้านโน้นครับท่านผู้ชม นะครับท่าน ปู่ก็จะใช้มอเตอร์ไซค์นี่แหละครับติดกับรถพ่วง อันนี้ผมเดินมานะครับ ติดกับรถพ่วง แล้วก็ เข็นไปให้วัวกิน ถึงคอกวัวแล้วครับ ประมาณสัก 50 เมตรถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ 30 เมตรนะครับ นำบรรยากาศนะครับมาฝากท่านผู้ชม แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ